งบประมาณในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะที่เรื่องของ สภาวะทางเศรษฐกิจของไทยในปัจจุบันตามที่หน่วยงานได้มาชี้แจง
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นนัดแรกนะคะที่จะมีหน่วยงานมาชี้แจงก็จะเป็นหน่วยงาน 4 หน่วยงานหลักที่เป็น ผู้ที่พิจารณางบประมาณในชั้นต้นมาก่อนที่จะมีการจัดทำร่างพรบนะคะก็ ทุกหน่วยเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเศรษฐกิจนะคะในทั้งปีนี้แล้วก็ปี 2569 เนี่ยก็จะ ตกต่ำลงนะคะแล้วก็เป็นที่น่ากังวลนะคะอย่างปี 2568 เนี่ยนะคะก็แต่ละหน่วยก็จะให้ GDP ไม่เท่ากันแต่ว่าจะอยู่ระหว่าง 1.8 จนถึง 2 นะคะ ส่วนปีหน้าเนี่ยนะคะปี 2569 เนี่ยก็จะตกต่ำลงไปอีกนะคะอยู่ที่ประมาณ 1.6 นะคะ ก็เป็นที่น่ากังวลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะส่งผลกระทบกับเรื่องของงบประมาณนะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของประมาณการรายได้ที่จะเข้าภาครัฐนะคะเราก็ไปทำการคำนวณเบื้องต้นนะคะว่าถ้า GDP มันตกต่ำแบบนั้นเนี่ยในปี 2569 รายได้รัฐจะหายไปเท่าไหร่นะคะก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 60,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะก็ประมาณ 2% ของประมาณการรายได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่น่ากังวลว่าถ้าไม่สามารถที่จะหารายได้จากที่อื่นมาก็หมายความว่ารายจ่ายในปี 2569 นี่ก็คงจะใช้ได้อย่างไม่เต็มที่จากที่ได้ตั้งไว้ที่ 3.78 ล้านล้านบาทนะคะเพราะว่า ถ้าจะกู้เพิ่มเนี่ยก็กู้เพิ่มได้ไม่มากเนื่องจากว่ารัฐบาลได้ตั้งงบขาดดุลจนเกือบที่จะเต็มเพดานไว้อยู่แล้วนะคะถ้าจะกู้เพิ่มเนี่ยจะกู้เพิ่มได้เกินไปเพียงแค่ประมาณ 17,000 กว่าล้านแต่ว่า ประมาณการรายได้น่าจะลดลงประมาณ 60,000 ล้านนะคะก็มีการพูดคุยกับกระทรวงการคลัง ว่าจะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของภาษีสรรพสามิตซึ่งเป็นตัวที่เราเก็บได้ตกต่ำมาโดยตลอดนะคะทางกระทรวงการคลังเองเนี่ยก็มี แนวทางให้มา 2-3 แนวทางด้วยกันนะคะแนวทางแรกนะคะที่จะใช้ทั้ง 68 แล้วก็ 69 นะคะ 68 เองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของ จัดเก็บรายได้ต่ำกว่าเป้าเช่นเดียวกันสำหรับภาษีสรรพสามิตประเด็นแรกก็คือจะมีการจัดเก็บภาษีน้ำมันนะคะก็คืออย่างที่ก่อนหน้านี้ก็มีจัดเก็บเพิ่มไป 1 บาทเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มากระทบกับราคาน้ำมันที่ประชาชนต้องควักเงินจ่ายนะคะการจัดเก็บภาษีน้ำมันเพิ่ม1บาทเนี่ยก็ทำให้รัฐเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 3,000 ล้านบาทต่อเดือนนะคะประเด็นต่อมาก็คือจะมีการ เก็บภาษี ตัวอื่นนะคะเพิ่มเติมนะคะจะมีการรื้อ โครงสร้างของภาษีรถยนต์ในอนาคตเพราะว่าตัวที่ภาษีสรรพสามิตที่ลดลงมากๆก็คือรถยนต์ที่เราขายได้น้อยลงด้วยรวมไปถึงรถยนต์ EV ที่เราเก็บภาษีต่ำลงด้วยนะคะก็จะเป็นการปฏิรูปภาษีทั้งระบบ ที่จะนำมาซึ่งรายได้ที่จะเอามาใช้จ่ายในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ค่ะแต่ว่าเราก็ยังคงมีข้อกังวลค่ะเพราะว่า ยังไม่ได้มีการลงรายละเอียดชัดเจนว่าจะมาจากเงินในส่วนไหนเป็นปริมาณเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมีปัญหาแบบนี้ กระทรวงการคลังก็ใช้วิธีการที่จะไปเอา เงินปันผลจากรัฐวิสาหกิจนะคะต่างๆไม่ว่าจะเป็นปตท.นะคะกองสลากหรือว่ากองทุนวายุภักษ์ที่จะมาใช้ ในการที่เพิ่มรายได้ของภาครัฐให้มันมากขึ้นนะคะก็อาจจะไม่ใช่ ในส่วนที่จะมีความจีรังยั่งยืนนะคะเพราะว่าผลประกอบการของรัฐวิสาหกิจบางส่วนก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดอย่างเช่นปตท.แต่ก็อาจจะมีบางอันที่มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างเช่นการท่าอากาศยานบริษัทท่าอากาศยานไทยเป็นต้นนะคะ ส่วนอื่นๆที่จะมีข้อกังวลก็คืออย่างเช่นประมาณการราย ตัว สัดส่วนของดอกเบี้ยนะคะที่จะต้องจ่ายในแต่ละปีที่อาจจะ ไม่ได้มีการตั้งไว้ตามที่ได้วางแผนกันไว้ตั้งแต่ต้นนะคะแต่ว่าทางสำนักงบประมาณก็ให้ความเห็นว่าเดี๋ยวคงต้องรอลุ้นว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันจะตกลงมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมัน มีค่าใช้จ่ายลดลงหรือไม่อย่างไรค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อกังวลในอนาคตว่าถ้าเงินไม่เพียงพออาจจะต้องใช้งบกลางหรือว่าเงินคงคลังมาชำระดอกเบี้ยอีกเหมือนปี 2567 เป็นต้นนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายที่ได้ถกกับทางกระทรวงการคลังก็คือเรื่องของหนี้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP นะคะ เราก็ฉายภาพให้ดูว่าด้วยความที่ GDP มันจะโตตกต่ำเนี่ยทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP มันจะไปถึง 70% เร็วขึ้นนะคะปลายปี 2569 ปลายปีงบประมาณนะคะกันยายน 69 เนี่ยหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็จะขึ้นไปถึง 69% นะคะเร็วกว่าที่ได้เคยวางแผนเอาไว้เนื่องจากว่า GDP มันโตไม่มากนะคะเท่ากับว่า 70 นะคะ ปี 70 นี่ยังไงก็ต้องมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะออกไปอย่างแน่นอนแล้วนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องนี้นะคะก็เท่ากับว่าประเทศไทยก็คงจะ ต้อง มีการ มีมติของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเพื่อที่จะขยายเพดานหนี้สาธารณะ ในปี 2570 ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นงบประมาณที่รัฐบาลไหนได้ใช้นะคะถ้ามีการยุบสภาเร็วกว่านี้ก็อาจจะไม่ใช่รัฐบาลนี้ที่จะต้อง รับภาระในเรื่องของการที่มีหนี้สาธารณะเกิน 70% ของ GDP ค่ะ
แนวโน้มเศรษฐกิจปีหน้าค่ะพี่ การเงินของประเทศมันจะเปิดตัวไหม ทางหน่วยงานก็ได้ชี้แจง
เรื่องเงินฝืดใช่ไหมคะค่ะก็มีได้สอบถามเรื่องของเงินฝืดเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารับรู้กันนะคะว่าตลาด ต่างๆก็ค่อนข้างเงียบเหงากำลังซื้อของประชาชนก็กำลังอ่อนตัวลงนะคะก็มีสอบถามแบงก์ชาติไปเรื่องเงินฝืดเหมือนกันแต่ว่าแบงก์ชาติก็บอกว่ามันยังไม่เข้าสู่ช่วงเงินฝืดนะคะ เพียงแต่ว่าเพราะว่าเงินเฟ้อเงินเวลาที่ เงินเฟ้อมันติดลบนะคะมันติดลบเป็นหย่อมๆไม่ได้เป็นติดลบ หลาย ทุกๆรายการ เท่าเทียมกันนะคะแล้วก็เลยยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ของการที่เป็นภาวะของเงินฝืดนะคะแต่ว่าก็ยอมรับว่าจะต้องมีการจับตาดูในเรื่องของกำลังซื้อที่มันค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆเนาะอย่างที่เราเห็นว่าคนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงตลาดเงียบเหงา นะคะแล้วว่าหรือว่ารายได้ของคนเนี่ยก็ลดลงนะคะทั้งรายได้เกษตรกรแล้วก็ค่าจ้างแรงงานด้วย
ที่ของกรรมาธิการเขาไม่ได้ให้ถ่ายทอดสดนี่เราไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหม
อ๋อเราก็เข้าใจมากกว่านะคะเพราะว่ามันก็เป็นหลายปีแล้วที่เราพยายามเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจกรรมาธิการเสียงข้างมากได้นะคะแต่ว่าที่มีก่อนหน้านี้ที่มีทางกรรมาธิการบางท่านออกมาบอกว่าที่เราไม่สามารถที่จะ ถ่ายทอดสดได้เพราะว่าตารางโปรแกรมของทีวีรัฐสภาเนี่ยมันถูกล็อกไว้หมดแล้วเนี่ยอันนี้ดิฉันขอเสนอง่ายๆวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือให้ไลฟ์ผ่านช่อง YouTube ได้เลยค่ะสามารถที่จะไลฟ์ได้มากกว่า1รายการพร้อมๆกันค่ะ
การพิจารณาของกรรมาธิการนี่จะเป็นไปตามปฏิทินไหมคะเพราะว่าเห็นมีข้อกังวลว่าล่าช้าไปจากกำหนดการ3 สัปดาห์
อ๋อจริงๆแล้ว ถ้าจะล่าช้าจริงๆน่าจะประมาณ1สัปดาห์ไหมคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คิดว่า กรรมาธิการเองเนี่ยก็สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นในการพิจารณาได้สามารถลดจำนวนวันได้นะคะแล้วก็ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยใช้ระยะเวลาน้อยลงได้ไม่ได้เป็นกังวลค่ะ105วันที่ตามปกติ ได้รับตามรัฐธรรมนูญมาในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณเนี่ยก็ใช้ไม่หมด เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วค่ะ
ฝ่ายค้านยังตั้งเป้าที่จะตัดงบประมาณ 50,000 ล้านอยู่ไหมคะเพราะเมื่อเช้า ทางกรรมาธิการเองก็ไม่ได้มีการตั้งเป้าหมายอะไร
ใช่ค่ะก็คือทางฝ่ายค้านเองนะคะกรรมาธิการฝ่ายค้านเนี่ยก็ยังคิดว่ามันเป็นปัญหาอย่างที่เราได้เล่าไปว่าเมื่อรายได้เก็บไม่เข้านะคะ รายจ่ายก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าถ้ารอจนถึงวันนั้นเนี่ยแล้ววันที่รายได้มันได้ไม่ครบจริงๆมันก็ไม่รู้ว่าโครงการไหนจะต้องเป็นโครงการที่โดนตัดทิ้งไปนะคะก็ตัดสินใจกันตั้งแต่วันนี้ดีกว่าเราก็ยังยืนยันค่ะถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดนะคะ 3-4 เรื่องที่เรา ได้มาแถลงกับพี่น้องประชาชนว่าเราอยากที่จะให้กรรมาธิการมีมติต่างๆซึ่งรวมถึงการตั้งเป้าหมายในการตัดปรับลดงบประมาณด้วยเนี่ยก็ทางประธานกรรมาธิการรวมไปถึงกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยก็ไม่ได้เอาด้วยกับเราแต่ว่าเราก็คิดว่าก็จำเป็นที่จะต้อง ตเตรียมเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ ในชั้นอนุกรรมาธิการซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปส่งเสียงในการที่จะขอตัดได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยเราก็จะรวบรวมไปขอตัดต่อในวาระที่2ในสภาและถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยเราก็จะทำเป็นรายงานเสนอกับประชาชนว่าเราพยายามที่จะปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะคะหรือว่า สุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตเนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วแต่ว่าเสียงข้างมากเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรา
เห็นว่าคุณไอซ์รัชนกได้เป็นรองประธานคนที่ 18 จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในกรรมาธิการครับเพราะว่าเห็นเป็นสสพรรคประชาชนท่านแรกที่ได้ตำแหน่งกรรมาธิการ
ค่ะก็นี่แหละค่ะก็เป็นกลยุทธ์ของเรานะคะที่วันรอบนี้เนี่ยเราส่งรอง ประธานคณะกรรมาธิการหลังจากที่ไม่ได้ส่งเลยมาเป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะแล้วเพราะเราก็เห็นว่าปีที่แล้วนะคะ มีกรรมาธิการ ฝ่ายค้านนะคะที่นั่งเป็นรองประธานเนี่ยได้ขึ้นนั่งบัลลังก์นะคะก็คือคุณวุฒิพงษ์นามบุตรนะคะจากประชาธิปัตย์อันเนื่องมาจากว่ารองประธาน หมด ไม่ได้มาทำงานกันในช่วงเวลานั้นๆนะคะเราก็เลยคิดว่าถ้าเรา ติ่งไว้1คนนะคะก็คือคุณลักษณกศรีนอกเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ เราจะสามารถที่จะเดินเกมอะไรบางอย่างได้ในเวลาที่กรรมาธิการจากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยไม่มาทำงานตามปกติ
คุณสมบัติแล้วก็ความพร้อมก็เตรียมมาแล้วใช่ไหมครับในการที่รองประธาน
แน่นอนค่ะคุณรักชนกเป็นกรรมาธิการสมัยที่2แล้วนะคะแล้วก็เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามงบประมาณนะคะของปี68แล้วก็ปี69ประจำคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณของสภานะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า คุณสมบัติแล้วก็ความรู้ความสามารถเนี่ยครบถ้วนค่ะ
และในปีนี้ก็มีการวางตัวให้เป็นประธานอนุชุดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ยังอยู่ระหว่างการต่อรองค่ะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการเนี่ยจะเป็นของสสฝั่งรัฐบาลทั้งหมดนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็คงจะต้อง ต่อรองกันต่อไปนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราขอแม้แต่คณะ อนุกรรมาธิการข้อสังเกตนะคะซึ่งเป็นเพียงแค่คนจดบันทึกการประชุมนะคะแล้วก็สรุปข้อสังเกตต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวลองคุยกันอีกทีค่ะ
อยากจะถามเรื่องการเมืองค่ะมองเรื่องของปัญหาการเมืองภายในพรรครวมไทยสร้างชาติยังไงบ้างคะมันจะสะท้อนถึงหรือกระเพื่อมไปถึงเสถียรภาพของรัฐบาลไหม
ค่ะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปนะคะในความขัดแย้งภายในของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ถามว่ามันจะกระทบกับเสถียรภาพไหมก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่ว่ามันก็สะท้อนได้ดีถึง เสถียรภาพภายในของพรรคด้วยกันเองนะคะ ซึ่งถ้าจะมี ส่วนใดส่วนหนึ่ง มาร่วมฝ่ายค้านกับเราเนี่ยเราก็ยินดีต้อนรับเสมอนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจะมีการ บางส่วนจะร่วมรัฐบาลต่อบางส่วนต้องออกมานะคะเพราะว่าอย่างความเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราก็เลือกไม่ได้อยู่แล้วแล้วแต่ว่าใครจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยังยืนยันว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีเนี่ยควรจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดซ้ำรอยนะคะคุณเศรษฐาอีกรอบหนึ่งนะคะใครที่มีคดีที่ปปช.ชี้มูลแล้วนะคะก็ไม่ควรที่จะแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่อค่ะ
ที่หมายถึงทางปปช.มีข่าวว่าเขารับสอบเรื่องกรณีที่ พรรคเพื่อไทยค่ะจะทำงบเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อปี 68เนี่ยค่ะเราเห็นตรงนี้ยังไงบ้างคะพี่มันเป็นเรื่องของการใช้ทางการเมืองหรือว่าเป็นเรื่องของนิติสงครามค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ น่าจะเป็นกรรมาธิการงบปีที่แล้วค่ะปี68นะคะที่มีการอนุมัติ การ ลดงบที่ใช้ในการจ่ายหนี้คืนธกส.นะคะแล้วก็แปลเปลี่ยนไปเป็นงบที่จะใช้กับ Digital Wallet นะคะในปี 2568 ในชั้นกรรมาธิการแล้วก็ในวาระ2ในสภาด้วยนะคะ ดิฉันก็ยังคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะ ในตามข้อกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้า มาตรา 144 นะคะก็คิดว่า ยังไม่รู้ถ้าปปช.สอบออกมาแล้วบอกว่าผิดเนี่ยอันเนี้ยดิฉันคิดว่าเนี่ยเป็นเริ่มเป็นนิติสงครามแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอผลสอบของปปช.ต่ออีกทีหนึ่งแต่คิดว่ากรณีนี้เนี่ยไม่เข้าแต่ถามว่าควรทำไหมไม่ควรทำแต่ว่าถามว่าเป็น144ไหมไม่ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปก่อนหน้าไมค์ก่อน
ยิ้มทำไม
หน้าไมค์ก่อน
อ๋อไม่ใช่144มันคืออะไรใช่ไหมคะก็คือ ส่วนที่เป็น144แล้วตัดลดไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ในแผนงานชำระหนี้นะคะซึ่งแผนงานชำระหนี้ไม่โดนปรับลดแต่ว่าในส่วนที่โดนปรับลดเนี่ยอยู่ในแผนงานยุทธศาสตร์ ก็คือเป็นการ ใช้หนี้เหมือนกันอะแต่ว่าอยู่คนละแผนก็เลยไม่ได้เรียกว่าเป็นงบชำระหนี้ค่ะ
ต้อง
จริงหรือเปล่าซื้อขอซื้อมือถือต่อเลย
ฉีดยา
Oppo อะ
แหมอวดกล้องมันใหญ่เนาะเราก็ไม่เก่งเลยเนาะ
มันไม่ได้อยู่ที่แบบหรอ เออ
ก็บอกแล้วว่าคนส่งชุด
โอ้ ผ้าไทย
คนส่งผม
ใช่ค่ะน้องนำ
ปิดไลฟ์ก่อน
ปิดแล้วปิดแล้ว
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะก็เมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมมันเป็น ทางด้านของนางสาวศิริกัญญาตันสกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ในฐานะ กรรมาธิการนะคะใน การประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 นะคะ ซึ่งก็ได้มีการ เชิญ หน่วยงานมา 4 หน่วยงานในวันนี้ค่ะได้แก่กระทรวงการคลังนะคะสภาพันธ์ ขออภัยค่ะสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักงบประมาณนะคะเพื่อเข้าชี้แจงภาพรวมสถานการณ์เศรษฐกิจของไทยค่ะ ซึ่งทางด้านของ นางสาวศิริกัญญานะคะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่า เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม ในเศรษฐกิจไทยปัจจุบันนี้นะคะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเงินฝืดหรือไม่นะคะซึ่งก็ได้มีการสอบถามไปยังกับธนาคาร แห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็ได้ทางด้านธนาคารก็ได้มีการตอบกลับมาว่าตอนนี้ยังไม่เข้าภาวะเงินฝืดนะคะแต่ก็ ต้องรอติดตามดูค่ะคุณผู้ชมว่า ขณะนี้ก็ ในการซื้อขายก็เริ่มลดลงนะคุณผู้ชมทางด้านประชาชนเกษตรกรก็ มีรายได้ที่น้อยลงด้วย ไม่ว่าจะเป็นในด้านค่าจ้างแรงงานหรือว่าเกษตรกรต่างๆก็เริ่มมีการ ลดรายได้ลงด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องคอยติดตามในเรื่องนี้กันต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ